สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายดวงของชาวราศีตุล ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ สำหรับผู้ที่มีวันเกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีตุล มีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีตุล ท่านก็สามารถฟังคำทำนายของคลิปนี้ได้ครับ สามารถรับฟังได้ทั้งราศีและลัคนาเลยนะครับ ชาวราศีตุลเป็นคนธาตุลมครับ มีดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำลัคนาราศีเกิดของท่าน ในเดือนเมษายน ดาวพระศุกร์จะโคจรไปอยู่ในภพปัตตนิ และเล็งลัคนาของชาวราศีตุล แต่ดาวพระศุกร์จะจรร่วมกับดาวมฤตยูครับ และดาวพระศุกร์มีตำแหน่งเป็นปะ เรียกได้ว่ากำลังค่อนข้างด้อย ดังนั้นในเดือนนี้ ชะตาของคนราศีตุล อาจารย์อาจจะต้องเตือนหลายๆด้านหน่อยนะครับ ดาวประจำตัวของท่านไม่ค่อยดีครับ ดังนั้นเดือนนี้ เดือนเมษายน คนราศีตุลอาจจะต้องเก็บเนื้อเก็บตัวหน่อยนะครับ เพราะอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยรวมไปถึงอุบัติเหตุในเดือนนี้ได้ แต่ความโชคดีในด้านอื่นๆของชาวราศีตุลก็ยังจะมีปรากฏอยู่ในเดือนเมษายนนี้ครับ จากองค์ประกอบของดาวจรที่ส่งผลในเดือนเมษายน ดาวหลักสำคัญสำคัญยังอยู่ในตำแหน่งที่เอื้อต่อคนราศีตุลอยู่ เพียงแต่ในเดือนนี้อาจจะต้องใช้สติและระมัดระวังหลายๆด้านครับ เพราะดาวประจำตัวของท่านไม่ค่อยดี รวมไปถึงการเล็งของดาวมฤตยูยังเล็งลัคนาของคนราศีตุลอยู่ ในเดือนเมษายนมีดาวดวงใดย้ายกันบ้างครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายน ดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีเมษ ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีตุล ดาวพุธจะทับอยู่ในภพปัตตนิ และเล็งลัคนาของท่าน ในวันที่ สิบสอง เมษายน ดาวพระศุกร์ก็จะเข้าเล็งลัคนาชาวราศีตุลอีกหนึ่งดวงครับ ซึ่งดาวพระศุกร์เป็นดาวประจำตัวของท่าน มีตำแหน่งเป็นประ เรียกว่าค่อนข้างด้อย ดังนั้นในช่วงนี้ร่างกายของคนราศีตุลจะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ และการเล็งของดาวมฤตยูอาจจะส่งผลเกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยได้ ในวันที่ สิบสี่ เมษายน ดาวอาทิตย์จะเข้าเล็งลัคนาของคนราศีตุล ดาวอาทิตย์เป็นดาวแห่งภพลาภะ การเล็งของดาวอาทิตย์จะส่งผลดีต่อโชคลาภสำหรับชาวราศีตุล และดาวอาทิตย์มีตำแหน่งเป็นมหาอุด และได้เป็นคู่ธาตุไฟด้วยครับ และในวันเดียวกัน วันที่ สิบสี่ เมษายน ดาวอังคารจะโคจรเข้าสู่ภพสุภะของคนราศีตุล ดาวอังคารคือดาวมาจากภพการเงินและภพปัตตนิครับ เรียกได้ว่าตกอยู่ในมุมนี้ ส่งผลดีต่อคนราศีตุล เกี่ยวกับด้านความรักและด้านการเงินด้วย และดวงสุดท้ายที่มีการย้ายในเดือนเมษายนนี้ นั่นคือการโคจรของดาวพุธ ดาวพุธจะโคจรเข้าสู่ภพมรณะของชาวราศีตุล ในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ดาวพุธเป็นดาวมาจากภพวินาศและภพสุภะครับ เมื่อจรมาตกอยู่ในภพมรณะ จะส่งผลดี ส่งผลบวกกับคนราศีตุล เมื่อลบกับลบเจอกันจะกลายเป็นบวกนะครับ ทั้งหมดนี้คือดาวจรที่มีการโคจรในช่วงเดือนเมษายน ส่วนดาวหลักสำคัญสำคัญยังอยู่ตำแหน่งเดิมครับ ดาวพระเสาร์ยังสถิตอยู่ในภพพันธุ ดาวพฤหัสยังอยู่ในภพปุตตะ และดาวพระราหูยังอยู่ในภพมรณะ อาจารย์ก็จะขอเริ่มทำนายดวงให้กับชาวราศีตุล โดยที่จะเริ่มจากด้านการงานครับ การงานในเดือนเมษายนของคนราศีตุล เดือนนี้ภาระงานของท่านจะค่อนข้างเยอะครับ เรียกได้ว่างานจะทำให้ตัวท่านค่อนข้างเหนื่อยเลยทีเดียว และผลลัพธ์ที่เกิดจากงานในเดือนนี้ ผลจะออกมาไม่ค่อยดีและไม่เป็นที่พอใจของท่านด้วยครับ เดือนนี้มักจะมีอุปสรรคและปัญหาที่ให้ชาวราศีตุลต้องคอยแก้ไข ดังนั้นในเดือนเมษายนอาจารย์ว่าอย่าคาดหวังอะไรกับการงานมากเท่าไหร่ครับ ไม่คุ้มกับการลงทุนลงแรงไปซะเลย ธุรกิจและการค้าในเดือนนี้ค่อนข้างเงียบ ดังนั้นในช่วงสงกรานต์ปล่อยใจให้สบายและไปเที่ยวสงกรานต์ดีกว่านะครับ งานของท่านจะไม่ค่อยโดดเด่นครับ และยังมีดาวอาทิตย์เข้าเล็งอีกดวง อาจจะทำให้เดือนนี้มีอารมณ์ค่อนข้างร้อนครับ ไม่เหมาะกับการทำงานใหญ่ ดังนั้นในเดือนนี้ควรที่จะวางแผนและประคับประคองให้ผ่านไปได้ก่อน งานที่หนักในเดือนนี้ครับ และผลลัพธ์ไม่ค่อยคุ้มค่า และอาจจะทำให้คนราศีตุลเจ็บป่วยได้อีกครับ ดังนั้นวางแผนให้ดีนะครับ กับงานในเดือนนี้ งานไม่ค่อยดีครับ และค่อนข้างจะลงทุนค่อนข้างมาก ผลลัพธ์ก็ไม่ค่อยดี ดังนั้นจะส่งผลเกี่ยวกับด้านการเงินของท่านด้วย ในเดือนนี้ชาวราศีตุลมีค่าใช้จ่ายที่เกิดจากตัวท่าน และเกิดจากคนรอบข้างครับ มีเกณฑ์ที่จะไปสังสรรค์ค่อนข้างบ่อย ในช่วงสงกรานต์นี้จะใช้เงินค่อนข้างเยอะครับ ดังนั้นควรวางแผน แต่ดาวการเงินของชาวราศีตุลนั่นก็คือดาวอังคารครับ มีการโคจรที่ค่อนข้างดีและตกอยู่ในภพที่ดีในระยะหนึ่ง หลังจากวันที่ สิบสี่ เมษายนไปแล้วครับ ดาวอังคารจะอยู่ในภพสุภะ ดังนั้นครับ การเงินของคนราศีตุลจะกลับมาดีในช่วงกลางเดือนไปแล้ว มีเงินเข้ามาช่วยชาวราศีตุลครับ ทำให้เดือนนี้ถ้าท่านวางแผนดีๆ การเงินของท่านจะผ่านไปได้อย่างสบายครับ และรับมือกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นในช่วงที่มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างมาก ที่จะมาหาท่านในช่วงต้นเดือนนะครับ มาถึงด้านความรักนะครับ ในเดือนนี้สำหรับวัยที่ยังมีความรัก และคนที่มีความรักอยู่ในช่วงนี้ครับ เดือนนี้ไม่ค่อยดีนะ ควรที่จะอยู่นิ่งๆ เพราะมีเกณฑ์จะทะเลาะกันอย่างใหญ่โต สาเหตุเกิดจากตัวท่านครับ และเกิดจากมือที่สาม หรือเกิดจากเหตุการณ์ลักซ้อน ในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่ความลับของท่านที่เก็บไว้ อาจจะถูกเปิดเผยออกมาได้ครับ อารมณ์จะเป็นเหตุนะครับ ดังนั้นควรที่จะอยู่ให้นิ่งไว้ ให้ผ่านพ้นเดือนนี้ไปได้ซะก่อนนะครับ เพราะในเดือนนี้มีดาวหลายดวงเข้าเล็งชาวราศีตุล และแต่ละดวงครับแสดงถึงความอารมณ์ร้อนของท่านครับ อาจจะประคับประคองกันไม่อยู่ได้ในเดือนนี้ สำหรับคนโสดครับ ตัวท่านเองต้องระมัดระวังนะ อาจจะไปเป็นมือที่สามของใครโดยที่ไม่รู้ตัว ทั้งดาวอาทิตย์และดาวมฤตยูครับ เล็งมาที่คนราศีตุลส่งผลต่อสุขภาพนะครับ ดาวประจำตัวของท่านอยู่ในตำแหน่งปะ เรียกได้ว่าค่อนข้างอ่อนแอ ดังนั้นในช่วงสงกรานต์นี้ ควรจะต้องระมัดระวังพิเศษเลยครับ การเดินทาง การสังสรรค์ควรใช้สติและระมัดระวังอยู่เสมอ เพราะตัวท่านเองมีเกณฑ์ที่จะได้รับอุบัติเหตุด้วย ดังนั้นในช่วงสงกรานต์อาจารย์แนะนำให้ไปทำบุญนะครับ และหลีกเลี่ยงการสังสรรค์ในยามวิกาล อาจจะมีคนปองร้ายท่านได้ ในเดือนนี้มีเกณฑ์เจ็บป่วย คนที่มีโรคประจำตัวนะครับ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วย เพราะมีเกณฑ์ที่โรคของท่านจะกำเริบอีกครั้ง มาถึงด้านสุดท้ายครับ เกี่ยวกับด้านโชคลาภ คนราศีตุลมีโชคนะครับ หลังจากวันที่ สิบสี่ เมษายนไปแล้ว ดาวอาทิตย์ จะเล็งลัคนาของท่านและอาทิตย์คือดาวโชคลาภของท่านครับ มีตำแหน่งเป็นมหาอุด ได้คู่ธาตุไฟด้วย มีเกณฑ์ที่ท่านจะรวยอย่างฉับพลัน และในขณะนี้ในเดือนเมษายน ยังมีดาวพระเกตที่ทับลัคนาของคนราศีตุลอยู่ครับ ดังนั้นโชคลาภของคนราศีตุลจะมาจากตัวท่าน จะมาจากความฝัน มีสิทธิ์ลุ้นโชคใหญ่ หมายเลขมงคลหมายเลขในดวงในเดือนนี้ ได้แก่หมายเลขหนึ่งหกและหมายเลขหกศูนย์ครับ เดือนนี้ยังมีโชคพอลุ้นได้ครับ และมีโชคเกี่ยวกับด้านการเงินด้วย แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือปัญหาด้านสุขภาพและด้านความรักนะครับ การงานเดือนนี้จะหนักหน่อย สุดท้ายนี้อาจารย์ขออวยพรให้แฟนคลับชาวราศีตุลของช่องสุริยะโหราทุกท่าน เดือนเมษายนนี้ขอให้เที่ยวสงกรานต์อย่างมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ถูกหวยรางวัลใหญ่ รวยรวยปังปังทุกท่านครับ สวัสดีครับ